สวัสดีครับ แสตมป์ล้อซิ่งครับ วันนี้มาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Ford ranger สองจุดสอง เข้ามาโหลดย้ายแหนบหน้าหลัง โปรโมชั่น สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมตั้งศูนย์นะครับ ลูกค้าดูมุมล้อนะครับ ทำที่เรานะครับ ไม่กินยานะครับ อันนี้ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ แค่ตั้งศูนย์นะครับ ถ้าตั้งเป็น โหลดหน้าหนึ่งหลังสาม ยางไม่กินครับผม ย้ำว่าต้องตั้งเป็นนะ อันนี้ลูกค้าเคยตั้งที่ไหนมาก็ไม่รู้นะ มั่วไปหมด ผมปรับแบบเยอะเลยอ่ะ ดูมุมล้อนะครับ อ่า เดินหน้าถอยหลัง เราตั้งให้เท่ากันนะ อันนี้ดูทรง ด้านหลัง แล้วไปดูแหนบกันครับ แหนบประมาณนี้ ขับนุ่มนะครับ จะมีแผ่นเรียบล็อกสาแหลกใต้แป้นให้ ก็เหมือนแป้นตัวเตี้ยเลย เอา เอ่อ ตรงนะครับดู นี่ ตรงเป๊ะเลย อ่า ตกของช้างไหม <laughs> มันดูยาก ดูยากนะครับ ผมมาผิดฝั่งด้วยแหละ โอเค ประมาณนี้ สนใจก็ทักมานะครับ